พี่น้องสวัสดีจ้า มาเบิ่งเด้อข้อยสิปลูกหญ้าให้เบิ่ง <coughs> บ่ให้เห็นโตเด้อจ้ายังบ่อาบน้ำปลูกหญ้ายามเช้าจ้าไปลูกลักกี้ปลูกหญ้าอันขุดเอาในสวนนะจ้ะหญ้ามาเลเซียบ่ปลูกมือละเล็กละน้อยจ้ะแล้วมันก็สิงามรดน้ำปลูกหญ้าจ้ะขุดมาใส่ถังเต็มปลูกได้หลายเติบแล้วจ้ะปลูกแบบนี้เดี๋ยวจะจับซ้อนๆกันนะจ้ะเป็นกีบเขาขุดมาเนาะบ่มีไผถือกล้องให้จ้ะเฮ็ดเองเอาวางไว้แบบนี้เด้อจ้ะจับวางวางไว้เป็นซ้อแบบนี้จ้ะเดี๋ยวไปเอากล้องยำมาอีกกันเด้อจ้ะย่านบ่ได้ยิน เห็นบ่น้อเด้อจ้ะจะลายตาเด้อจ้ะจับซ้อนแบบนี้นะจ้ะก็เอาใส่อยู่นี่ใส่แล้วก็เอาดินถมเด้อจ้ะพี่น้องเห็นอยู่บ่นะจ้ะใส่หลายๆโลดหญ้าบ่อึดจังรอดชุดปลูกหญ้าก็ยังอยู่ในชุดนอนอยู่เด้อจ้ะไปอาบน้ำเฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยจ้ะถ้ามีลูกค้าก็รับลูกค้านวดลูกค้าเสริมสวยถ้าบ่มีก็อยู่นำพืชนำสวนแบบนี้ล่ะจ้ะนำต้นไม้ต้นไหลเด้อจ้ะเอาหากใส่มันเป็นกีบเราก็เอาใส่หม้องเราขุดไว้แล้วก็เอาดินถมจักสิเอาน้ำมาหดทีหลังหดน้ำคู่มื้อเด้อจ้ะมันจั่งสิยังเพราะว่าบ่แม่นยามฝนสิปลูกแต่ยามฝนก็บ่ได้เวียกหลายอันคิดพ้ออยากเฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยไอ้สิท่าแต่ยามฝนผัดมันก็สิใหญ่บ่ทันสามีมาเบิ่งเนาะมาเห็นนะจ๊ะสามีสิมาใกล้สิมาล่ะฟ้าวเร่งเฮ็ดเฮ็ดเองเบิดจ้ะอันใดเฮ็ดบ่ได้ก็จั่งจ้างอันแบบเราเฮ็ดเองจ้างก็บ่คักคือเราเฮ็ดเอาจ้ะเฮ็ดบ่แล้วมืออีกจ้างก็ได้อันใดที่เราเฮ็ดบ่ได้เทิงๆสูงๆคือเรือนคือซานแบบนี้เราก็จั่งจ้างอันนั้นอันนี้เราก็เฮ็ดเอามื้อแลงจั่งสิตัดหญ้าทางหลังเดี๋ยวจะเอาใส่ปุ่มๆแบบนี้แล้วก็ใส่หม้องเราขุดไว้นะจ๊ะแล้วก็เอาดินถม เดี๋ยวจ้ะมันเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เห็นอยู่บ่เนาะจ้ะ ก็ใส่หม้องเราขุดไว้แล้วก็ดินถม นะจ้ะ เหยียบจักหน้อยเด้อจ้ะบัดนี้ มันแน่น เดี๋ยวไก่สิมาซะ ไก่ตะอินแห้งหลาย เหยียบลง ปลูกไปเรื่อยๆจ้ะ หม้องใดมันห่างก็ขุดใหม่อีก ขุดซับวาง จั่งงาม จั่งหนา จั่งงาม ปลูกแล้วจ้ะหม้องนี้เอามาปลูกเสริม มันบ่หลายนะจ้ะ รดน้ำเด้อจ้ะ รดคุมื้อ ประมาณเดือนหนึ่งตอนปลูกใหม่ใหม่ บ่รดตายเด้อ บ่แม่นยามฝน ปลูกไปก็เสียแรง ต้องรดน้ำจ้ะ เด้จ้ะพี่น้องเห็นอยู่เนาะจ้ะ เด้อจ้ะ เอาใส่เราก็เอาดินถม เด้อจ้ะเป็นแบบนี้ เฮ็ดใหญ่ๆเป็นแบน จึงแตกก่อเนาะจ้ะ ก็เอาดินถม ปลูกง่ายๆดอกจ้ะ ปลูกหลายหลายหลายหม้องปลูกสิทั่วเรือนล่ะ แล้วมันก็สิใหญ่บ่ต้องบ่ต้องตัดยากจ้ะหญ้า มันแผ่ออก บ่ต้องตัด งามจ้ะบัด เดี๋ยวจักมื้อเดี๋ยวสิพาไปถ่ายเบิ่งอั่น หม้องที่ปลูกไว้งามๆนะจ้ะ นำหมู่นี้ก็ปลูกเอาจ้ะเดินหน้าเรือน แต่ว่าอั่นหม้องใดมันร่มร่มน่ะมันจั่งงามคักจ้ะ ข้างข้างเรือนงามงาม อ๋อ ขุดมาให้มันตื้น ไก่สิมาซะ นำขี้หินแห่ก็ปลูกได้เด้อจ้ะหญ้าอันนี้ เพราะว่านำหินแห่นี่ก็ขึ้น แต่ว่าต้องรดน้ำ อย่าให้รถเหยียบ ที่ลูกค้ามาก็บอกบ่ทัน เขาขี่เข้ามาจอดทางในเดินหน้าเรือน ก็บ่กล้าบอกนำ ลูกค้าเนาะจ้ะ หญ้าก็แพง ลูกค้าก็อยากรับ ลูกค้าก็อยาก มาเฮ็ดเสริมสวยก็อยากได้เงิน รถมอไซค์บ่เป็นหยังจ้ะ รถใหญ่นะจ้ะมันเหยียบ ใส่เป็นแบนๆมันก็สิแพร่จ้ะบัดนี้ เหยียบจักหน่อยเด้อจ้ะ โทษเด้อจ้ะ บ่สุภาพกันใด เห็นนี้เนาะจ้ะ ขุดขุดขุดใส่ถังมาละ ปลูกมันละเล็กละน้อย ตื่นสายมื้อเช้านี่ ตื่นแล้วนอนต่อ เจ็บท้อง ตื่นแต่อั่นหกโมงครึ่งนาฬิกาปลุก นอนต่อ สองโมงเช้าจึงลงมาจากเทิงเรือน ละสาย ปกติโมง โมงหนึ่ง ลงมาแต่เทิงเรือนล่ะ เห็นอยู่บ่น้อจ้ะ โทษเด้อ แต่งตัวบ่สวยงามบ่เรียบร้อยก็ได้จ้ะ ปลูกใส่แบบนี้ เดี๋ยวเด้อจ้ะ จักชั่วโมง เห็นบ่จ้ะ จักนาทีเนาะ แปดนาทีละ ปลูก มันก็สิเขียวแบบนี้เด้อจ้ะ เขียวแบบนี้ เด้อจ้ะ มันก็สิเขียวขึ้นแบบนี้ เดิน อันนี้เป็นขี้หินแห่เบิดเด้อจ้ะ เอารดน้ำ ฝ่ามือรดถ้ามันติดล่ะ นี่ก็จ้ะ ถ้าตอนปลูกใหม่ๆก็ต้องรดคุมื้อแล้วจ้ะ มันสิตาย เด้นี่จ้ะ เห็นอยู่บ่น้อจ้ะ ต้นโป่งเด้อจ้ะ หมากัด ก็สิงามเขียวแบบนี้จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เขียวงาม จ้ะ มันก็สิเขียวงาม มันก็สิแผ่ออกแบบนี้จ้ะ ค่อยปลูกไปจ้ะ แล้วอีกน้อยหนึ่งทางพู้น ค่อยปลูกไปมันก็สิเขียวงามแบบนี้นะจ้ะ เห็นบ่ เขียวงาม ก็สิเขียวงามแบบนี้จ้ะ คอยปลูกไปเราก็รดมันก็สิแผ่ออกนะจ้ะ แผ่ออกแบบนี้ ก็สิงามมันสิบ่ยาวเด้อจ้ะบ่ต้องตัดหญ้านี่มันสิแผ่ออกไปเรื่อยๆ เราก็ถอนหญ้าหญ้าถอนได้เราก็อันก็ถอนได้ตามที่ถอนได้แล้วจ้ะเมื่อยหลายเวียกหลายอันหลายอย่างจ้ะ <coughs> หมาก็พอหมา เดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้กินลูก เดี๋ยวจ้ะมันสิเขียวงามแบบนี้ มันบ่ยาวจ้ะมันแผ่ออกไปเรื่อยๆมันก็สิงามเขียวแต่เราต้องรดน้ำมันเด้อจ้ะถ้ามันแดดแหน่มันสิตายจ้ะ ยามฝนจั่งบ่ได้รด ลักกี้ลักกี้ หมาก็หิวข้าวจ้ะพี่น้อง ก็จบการรีวิวปลูกหญ้าไว้แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า